กินขนมกินชากาแฟ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซตที่คิดเองครับ
บ้าบอคอแตกไร้สาระ อืม
คือฮะ
อืมถ้าหลักๆนะไม่อ้วนอ่ะ อืม
มันเล่นกันเลยครับ
อืมอืม
นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
นี่นะครับ
ตาล ตาล
เออ
สรุปไปได้กระเป๋าใบนั้นมาแล้วนะ
เราคิดนะครับ คือเวลาที่ตอนชูครีมมัน
เออ
<coughs> มัน
เออ
มันไล่คาถาเวทมนต์ได้นะครับ
เอามาแล้ว แต่แต่แต่ยังไงรู้ไหมอีใบเล็กอะนะ
เราก็ต้องให้มันตกหลุมนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ครับ
ซิปมันแคบอะ
เว้ยเอ้ย
แล้วมันก็เวลาเปิดอืมเวลาหมายถึงว่าถ้าเราจะไปข้างนอกอะนะ
ผมไม่เคยเล่นครับผมเล่นกาก นี่ครับมันไล่คาถาได้เราต้องให้มันตกหลุมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
การใช้งานนะไม่ถนัดเลย
มันจะไล่คาถาแบบเร็วๆเลยครับ
เพราะว่าเปิดปิดซิปมามันแคบ
นี่ครับ มันจะ
เหมือนกับว่าถ้าเราจะใส่
มันจะขี่จรวดแล้วก็ไล่คาถานะครับ
ผ้าพันคอสักผืนนึงอ่ะ อืม
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ พี่นาดูแล้วอ่ะ หมายถึงหมวกรัสเซียมันเป็นอะไรที่เออมันเป็นอะไรที่ ที่เราต้องมีของอ่ะเออพี่นานึกอะหมวกสมมติใส่หมวกใบหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ครับ หนึ่งนะครับ โอ้ยไล่เซ่ไล่เซ่ อ่ะได้แล้วนะครับ นี่ครับ เราต้องรอหลุมอย่างเดียวนะครับ
อืม
เอาหลุมสิ แม่ง แล้วเราก็ตกลงไปมันก็จะขี่จรวดแล้วมันก็จะไล่แบบยาวเลยครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ